การต้อนรับสู่การทดสอบ Kicks นะครับครั้งที่2นะครับ ครั้งนี้เราก็ทดสอบกันบนเส้นทางจริงแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ ไปทดสอบสมรรถนะกันที่ปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ
ถ้าพูดถึงตัว All New Nissan Kicks นะครับผมเชื่อได้ว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับว่าตัว ยนตกรรมตัวนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า 100% นะครับแต่แน่นอนที่สุดก็คือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปพะวงในเรื่องของการที่เราต้องหาที่ชาร์จนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อได้ว่าวันนี้เนี่ยหลายๆคนจากที่เคย test ที่ Speedway มาแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะติดอกติดใจแล้วก็อยากจะทดสอบระยะยาวละมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเชื่อได้ว่าวันนี้ตลอดระยะเวลาวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ย450 กิโลโดยประมาณ นะครับเราก็น่าจะขับตั้งแต่ในเมืองนะครับแล้วก็ออกไปยังนอกเมืองจนไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีด้วยกันนะครับก็เชื่อได้ว่าทุกคนคงจะได้สัมผัสในเรื่องของตัวเทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะยิ่งก็คือฝากไว้นะครับในเรื่องของตัว One-Pedal ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่แนะนำจริงๆนะครับ
Drive Tripper ร่วมทดสอบการขับขี่ใช้งานจริง Nissan Kicks e-POWER เส้นทางไปกลับกรุงเทพกาญจนบุรี ซึ่งเป็นครั้งที่ 2 ในการสัมผัส Nissan Kicks e-POWER ครับ หลังจากครั้งแรกลอง Handling และระบบความปลอดภัยต่างๆ ในสนามปทุมธานีสปีดเวย์ นั่งคันละ 2 คน Drive Tripper ขับเป็นมือแรก จากย่านสาทรผ่านการจราจรในเมือง ทางตรงสลับทางโค้ง ทดลองการควบคุมรถ ทดสอบอัตราเร่งและทดสอบแรงบิด สวัสดีครับ วันนี้ Drive Tripper เรามาทดสอบแบบ group test กับ Nissan Kicks e-POWER ครับ การทดสอบครั้งนี้ด้วยเส้นทางกรุงเทพกาญจนบุรี เราไม่ได้วิ่งเส้นทางหลักนะครับ เราจะมีการวิ่งมาเส้นทางรองเพื่อทดสอบหลากหลายการขับขี่ของ Nissan Kicks e-POWER ครับ Nissan Kicks e-POWER มีเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ 1.2 ลิตร แต่ว่าใช้สำหรับการสร้างกระแสไฟฟ้าครับ โดยการขับเคลื่อนนั้นจะเป็นการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเท่านั้นครับ มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 129 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 260 นิวตันเมตร แม้ว่าจะต้องเติมน้ำมันอยู่นะครับ แต่ทว่าความพิเศษอยู่ตรงที่ระบบไฟฟ้าขับเคลื่อนให้พลังงานในการขับเคลื่อน ซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งในการเดินทางต่างจากระบบไฮบริดซึ่งใช้ทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนครับ ทดลองขับ Nissan Kicks e-POWER ในช่วงแรกนะครับ จากสาทรขับมาถึงตรงนี้นะครับ ริมแม่น้ำภาชี อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ ได้ระยะทาง 191.6 กิโลเมตร หน้าปัดแสดง 17.4 กิโลเมตรต่อลิตรครับ โดยตลอดทางนี้ผมก็ใช้ทั้งเกียร์ D ธรรมดานะครับ แล้วก็ใช้โหมด Eco และโหมด S ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าการทำงานของ One Pedal ก็จะมีส่วนช่วยในการขับขี่ด้วยครับ ทั้งการชาร์จไฟ การเป็น Engine Brake ซึ่งก็มีความ smooth ขึ้นนะครับ เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เส้นทางการขับขี่ก็มีทั้งทางคดโค้ง แล้วก็ทางราบนะครับ และจุดหมายต่อไปของเราก็คือเข้าไปในจังหวัดกาญจนบุรีครับ
So today is the first day of our 2-week media drive that we're going to have with Kicks. This is the first official Kicks drive that we are having with our friends from media. This is to highlight the whole driving experience about Kicks. It started in Bangkok this morning. We'll be going to Kanchanaburi and then back to Bangkok tomorrow. So overall about 450 kilometers. As I said, the whole trip highlights the entire driving experience that you get to enjoy with Kicks. I just drove from Bangkok to here, and it's been an amazing experience. The torque that the motor delivers, the handling is just fantastic. The windy roads really highlighted the whole driving experience of Kicks, and all in a very, very comfortable environment with the latest design, and what a great looking car as well. So I think it's a complete package that we have got, and I'm sure that the media is going to have a lot of fun driving this vehicle.
การขับขี่สามารถเลือกได้ 4 รูปแบบคือ normal mode smart mode eco mode และ EV mode เฉพาะ smart mode และ eco mode นะครับ ที่จะเข้าสู่การใช้ One Pedal ก็คือหมายถึงว่าหากเรายกคันเร่ง ก็จะเหมือนมี Engine Brake เบาๆ ไม่กระชากเหมือนอยู่ใน Nissan Leaf เร่ง และก็เบรกอยู่ในคันเร่งเดียวกันได้ครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวในสไตล์ขับขี่ของผมนะครับ เมื่อลองใช้ทั้ง normal mode smart mode eco mode บนทางโค้งบนเขา แม้ว่าเราจะได้พลังงานเพิ่มเติมมาในการเรียกว่าในการดึงในการเบรกจาก One-Pedal นะครับ แต่การขับขี่บนเขานั้นถ้าไม่เคยชินก็คิดว่าการขับขี่ด้วย normal mode ซึ่งจะไม่มีการทำงานของ One-Pedal จะมีการขับขี่ที่ smooth กว่าครับ บนทางขึ้นและลงเขาจากแรงบิด 260 นิวตันเมตรจากพลังงานไฟฟ้า สามารถที่จะเร่งแซงทันทีและต่อเนื่อง โดยที่ไม่มีเสียงคำรามของเครื่องยนต์มารบกวน เงียบแต่ปราดเปรียว รวมถึงทางราบเลนสวนสามารถที่จะแตะเติมฉีดความเร็วได้อย่างมั่นใจครับ ระบบช่วงล่างให้ทั้งความสบายและนุ่มนวล ห้องโดยสารก็เก็บเสียงได้เป็นอย่างดี เด่นด้านระบบความปลอดภัยที่ให้มาจัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบเตือนในทางสวนขณะถอยรถ ขณะถอยหลังจะมีเสียงสังเคราะห์ส่งสัญญาณเตือนมายังภายนอกไปยังผู้คนรอบข้างครับ มีระบบตรวจจับและส่งสัญญาณเตือนวัตถุบุคคลที่เคลื่อนไหวจากกล้องมองรอบคัน ที่เห็นอยู่นี้ก็คือกระจกมองหลังอัจฉริยะ ระบบ Nissan Connect สามารถเข้าถึงข้อมูลได้หลากหลายด้วยหน้าจอสีระบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว และสามารถเชื่อมต่อกับระบบ Apple CarPlay พวงมาลัยสปอร์ตแบบมัลติฟังก์ชัน การตกแต่งในช่วงนี้จะมีให้เลือก 2 แบบเท่านั้นนะครับ คือเบาะหนังมีให้เลือก two-tone สีดำและส้มแทนก็จิ๊ดจ๊าดถูกใจวัยรุ่นครับ และเบาะสีดำล้วนๆ ในความเห็นเรานะครับก็คิดว่าน่าจะมีทางเลือกเป็นสีกลางๆ อย่างสีเทาสีเบจอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคนอยากชอบอะไรแบบ plain ๆธรรมดา ก็เหมาะกับการใช้งานระยะยาว เมื่อพับเบาะแถวที่ 2 ก็จะไม่อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านว่าจะขนอะไรกันบ้าง จากตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ เราใช้เส้นทางที่คุ้นเคยมีทั้งการจราจรที่หนาแน่น มีจุดกลับรถบ่อย มีการเร่งแซง เราใช้เฉพาะ normal mode โดยตรงเลยนะครับ ไม่มี one pedal มาใช้ ก็จบที่ระยะทาง 142.3 กิโลเมตรที่สาทรนะครับบนหน้าปัดแสดงอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง 16.6 กิโลเมตรต่อลิตร สุดท้ายต้องลองไปขับลองนั่งด้วยตัวคุณเองอีกครั้งนะครับ ลองเช็ค option ว่าตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ของคุณได้มากน้อยแค่ไหนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ผมพิชัยมูลจัด drivetripper.com สวัสดีครับ